ทีมที่3ก่อนนะคะ เอาสีฟ้ากับสีแดง สีฟ้ากับสีแดงทีมละ3คนค่ะ ฟ้ากับแดงค่ะ ค่ะ สี เอาเด็กที่อยู่ในสนามนะคะ
50 บาทนะคะ
โอ้ นิ่งๆเขาย่างเดียว ดูกรรมการเนี่ยผมแก่ตัวไม่ก็ดูบางหันนี่มันคือบ่เข่า บางหันผมเตะแห้งมันกระดอนออกมาเดี๋ยวผมเอาค่อยๆ
นั่งลง
โอ้สีฟ้า1เท่ากันกับสีแดงนะคะลุ้นอีก2ท่านลุ้นอีก2ท่าน
เดี๋ยวให้รางวัลใครยังไม่รู้
ตอนนี้สีแดงนำอยู่นะคะ
เออ
ตามกับสีเขียวค่ะชิงชนะเลิศค่ะ
ไปครับ
เอามาตัดของเขา
เหลืองกับเขียวนะคะ
ไม่ขาวด้วยครับเด้อ
เพื่อนแข่งเสร็จก็ได้รับรางวัลแล้วครับลูก เดี๋ยวเพื่อนแข่งเสร็จแล้วนี่ นั่งลงดีๆสออยู่นี่แหละโยก
<laughs> พวกเขา
อย่าปาก อย่าปากอย่าสอ
จวดได้เข้าเลย
เดี๋ยวเตะเขาเดี๋ยวเพื่อนเตะเสร็จเราก็รับรางวัลเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมครับ
จำนี้เรื่องเขาบ่เหลือครับ
สุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยม
ผมจัดให้ นิ่งๆครับเตะแห้งโหดผมเอานิ่งๆ
สีเหลือง
สีเขียวค่ะพวกเขาทุกคนก็ได้ยิ่งอีกด้วยค่ะ
ครับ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 
ขาวเออ
อย่าขึ้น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 มันจะตกลูกมันจะตกมันจะตกเดี๋ยวคุณครูพาขึ้นนะลูกนะ
โอ้ยขาวเสย
เอาอีกค่ะเสมอค่ะ เสมอค่ะสินนะคะชี้ชะตาใครจะอยู่หรือไป
เอา
ใครจะได้แชมป์หรือจะได้รองนะคะ สีเหลืองลุ้นลูกทีนี้ลุ้นสีเหลือง
น้ำขารับรางวัล นั่งลงลูกมาบายนั่งลงอ้วนอ้วนไปไหนอ้วนมานี่
โอ้ อาจวดไป
เอาไปอีกเขียวกับเหลืองมือนี้แข้งหอดหาโมงแรกโลด ลูกเดียวเท่านั้นนะครับก็ยากนะสัน
เน้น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 
ผู้ใหญ่ลูกเดียวผมจัดให้
มงร่องเหรอลูก
อ้าวกรรมการว่างบัวเทียง สรุปคือสีเหลืองนะคะครองแชมป์ไปนะคะ สีเหลืองลำดับที่หนึ่ง
สุดยอดเลย
ยืนลูกยืนยืนยืนเข้าแถวรับรางวัลเลยค่ะลูกเข้าแถวรับรางวัลเข้าแถวรับรางวัล
ขอเชิญ ท่านเกียรติไกรพาโยธีนะคะเลขานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพไซมอบรางวัลเลยค่ะ
ยกมือยกนิ้ว
ต่อไปเป็นการแข่งขันตักปิงปองนะคะ คุณครูเตรียมนักกีฬาต่อเลยนะคะ
นิ้วหันมาหาครูยิ้มทำอย่างนี้ ต่อแถวพี่เขาก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับด้วย ไม่ได้ลูกเราได้สีนี้นะ เราได้สีนี้ก่อนขอบคุณครับพี่ยังพี่ขอบคุณครับ
อุ้ยโทษโทษ
โทษโทษโทษ
ไปหันหน้าไปหันหน้าไปหันหน้าไปหากล้องเด้อ
อุ้ยโทษโทษ
โทษโทษโทษ